สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงในหัวข้อของไฟฟ้ากระแสสลับนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้คุณครูเพิ่มเติมให้นะคะ จากหัวข้อที่ผ่านมานะคะ พวกเราทราบกันอยู่แล้วว่า ไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยนะคะ ก็คือกระแสไฟฟ้าเขาจะมีการเปลี่ยนทิศทางสลับไปสลับมา แล้วก็มีค่าเปลี่ยนแปลงตามเวลา ก็คือขึ้นอยู่ใน รูปของเวลา เช่นกระแสไฟฟ้าในรูปของฟังก์ชันแบบฟังก์ชันไซน์ใช่ไหมคะ ฟังก์ชันไซน์ก็จะเป็นในลักษณะของ ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือกระแสสลับ ในหัวข้อนี้นะคะ เราจะศึกษาเกี่ยวกับความต่างศักย์และก็กระแสไฟฟ้าของไฟฟ้ากระแสสลับ ว่ามันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เจ้าตัวไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ของเขาก็คือ ตัวลักษณะเป็นเหมือนเจ้าตัวฟังก์ชันไซน์นะคะ ก็คือเป็นรูปหนอนเนาะ แล้วก็มีวงวงล้อมรอบนะคะ นี่คือไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ เรารู้จักส่วนประกอบอะไรต่างๆกันมาพอสมควรแล้วนะคะ วันนี้ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้จักก็คือ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยนะคะ เราทราบกันอยู่แล้วเนาะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตาม ฟังก์ชันของเวลานะคะ หรือว่าขึ้นกับเวลาตามสมการก็คือ เจ้า e t ในที่นี้ก็คือขึ้นกับเวลานะคะ เท่ากับ e 0 sin โอเมก้า t นะคะ โดยที่ เจ้า e ตัวนี้นะคะ คุณครูแทนเป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำหรือ EMF เหนี่ยวนำนะคะ ทีนี้ เมื่อพวกเรานะคะนำตัวต้านทานมาต่อเข้ากับ แหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับเป็นวงจรดังรูปนี้นะคะ เราก็จะพบว่าความต่างศักย์ระหว่างปลายของตัวต้านทานทั้งคู่ตรงนี้นะคะ จะมีค่าเปลี่ยนแปลง กับเวลาเช่นเดียวกันกับค่า EMF เหนี่ยวนำ นะคะ เราก็เลยสามารถเขียนความสัมพันธ์ ระหว่าง ความต่างศักย์กับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำหรือว่า EMF ได้นะคะ โดยที่เราจะใช้ V เล็กนะคะแทนความต่างศักย์ที่คร่อมระหว่างตัวต้านทาน ขึ้นกับเวลาเท่ากับ V 0 sin โอเมก้า t โดยที่ V 0 ตรงนี้นะคะ เราจะแทนเป็นความต่างศักย์สูงสุด และ V ตัวที่นี้นะคะก็คือเป็นความต่างศักย์ที่ขึ้นกับเวลาใดๆครูเรียกว่าเป็นความต่างศักย์ ใดๆนะคะจากสมการเมื่อเรามาเทียบกันเนาะเราก็สามารถเขียน ความต่างศักย์สูงสุดมีค่าเท่ากับ EMF เดี่ยวนำสูงสุดได้เหมือนกันนะคะจากกฎของโอห์มเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของกระแสไฟฟ้าได้นะคะก็คือ V เท่ากับ IR หรือ จากกฎของโอห์มคือ V เท่ากับ I คูณ R นะคะ เราก็สามารถหาค่ากระแสไฟฟ้าได้ก็จะกลายเป็น V ส่วน R นั่นเองนะคะซึ่ง V ใดๆของเราก็คือ V 0 sin โอเมก้า t เราก็จะพบว่า จัดสมการนะคะก็จะได้เป็น V 0ส่วน R sin โอเมก้า t เมื่อกระแสไฟฟ้าสูงสุดนะคะเราแทนเป็น I 0เนาะ IO นะคะก็หาได้จาก VO ส่วนด้วย R ดังนั้นเราก็จะได้สมการเกี่ยวข้องกับ กระแสไฟฟ้า ที่อยู่ในรูปของฟังก์ชันของเวลานะคะขึ้นกับเวลาก็ได้เป็น I เท่ากับ I 0 sin โอเมก้า t ทีนี้แล้วเจ้าโอเมก้า เกี่ยวข้องยังไงนะคะเจ้าโอเมก้าตัวนี้ คุณครูโน้ตเพิ่มเติมให้นะคะ โอเมก้าตัวนี้เราเรียกว่าเป็น ในลักษณะนี้นะคะนี่คุณครูดูให้ละกัน โอเมก้าตัวนี้นะคะเราแทนเป็นความถี่เชิงมุม โอเมก้าคือความถี่เชิงมุม เรายังจำในเรื่องคลื่นได้เนาะนะคะความถี่เชิงมุม ซึ่งเราสามารถหาโอเมก้าได้จาก2 พาย f หรือหาได้จาก2พายส่วนคาบ t ใหญ่นะคะนี่คือเจ้าโอเมก้าของเรา f ก็คือความถี่ T ใหญ่ก็คือ คาบนั่นเอง นะคะเราก็แทนค่าลงไป ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นโจทย์เพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวคุณครูจะเอาลงในกลุ่มให้พวกเรานะคะ โจทย์เพิ่มเติมตัวนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับไฟฟ้ากระแสสลับ เพื่อไม่ให้พวกหนูสับสนนะคะคุณครูก็จะเขียนจัดรูปสมการใหม่เนาะเรารู้ว่า v เท่ากับ v 0 sin โอเมก้า t I เท่ากับ I 0 sin โอเมก้า t โดยที่นะคะเจ้า V กับเจ้า I ตรงนี้ก็คือเป็นความต่างศักย์แล้วก็กระแสไฟฟ้านะคะที่ขึ้นกับเวลา แต่ V 0กับ I 0ตรงนี้นะคะหรือ IO หรือ VO เนี่ยนะคะเขาคือความต่างศักย์สูงสุดนะคะแล้วก็กระแสไฟฟ้าสูงสุด เราจะเห็นได้ว่าทั้งสองตัวเนาะมันถูกเขียนให้อยู่ในรูปของไซน์โอเมก้า t แสดงว่าทั้งสองตัวนี้นะคะเขาจะมีเฟสที่ตรงกันเนาะเฟสตรงกันนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในข้อที่ 13 ตัวอย่างแรกกัน บอกว่าในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ ถ้าความต่างศักย์ของแหล่งกำเนิด แปรกับเวลาตามความสัมพันธ์นี้นะคะเขาให้หาความต่างศักย์สูงสุดคาบแล้วก็ความถี่ของไฟฟ้ากระแสสลับนี้นะคะเราได้สมการออกมา หนูจับมาเปรียบเทียบกับสมการตัวนี้ได้เลย v เท่ากับ v 0 sin โอเมก้า t นะคะเราก็จะพบว่าความต่างศักย์สูงสุดหรือว่า v 0ของเราก็จะมีค่าอยู่ที่ 20 โวลต์นะคะทีนี้เรารู้จักค่าของโอเมก้าจากโจทย์เราทราบว่าโอเมก้าหาได้จาก2 พายส่วน t และโอเมก้ามีค่าเท่ากับ 314 นะคะ2 พายส่วน t เราสามารถหา t ได้นะคะโดยใช้2 พายหาร 314 นะคะจากนั้นพวกหนูก็ลองแทนค่ากันลงดูนะคะ3พายก็จะกลายเป็น2 2พายก็คือคูณ 3.14 แล้วหารด้วย 314 นะคะได้ค่าออกมาเท่าไหร่ก็ลองหาค่าดู จากนั้นนะคะเราอยากรู้ความถี่ เรารู้ว่าความถี่เขามีความสัมพันธ์กับค่า f เท่ากับ1ส่วน t หนูก็จะหา f ได้โดยการเอา1ส่วน t ตรงนี้มาหานะคะหาออกมาเนาะตรงนี้ก็จะได้ประมาณ 0.01 พอเอา 0.01 คูณ 2 ก็จะได้เป็น 0.02 วินาที ส่วนความถี่ของเรานะคะก็หาร 0.02 ไป ก็จะได้ความถี่ออกมานะคะอยู่ที่เท่าไหร่ 1 หาร 0.02 ก็ เท่ากับความถี่อยู่บ้านเราเลยเนาะก็คือ 50 เฮิรตซ์นะคะก็คือความถี่ที่ใช้ในประเทศไทยก็จะอยู่เท่านี้ละค่ะประมาณอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์นะคะ ครูไปต่อเลยนะ ในตัวอย่างข้อที่ 14 นะคะ ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเขาพบว่า ความต่างศักย์สูงสุดคือ V 0 ของเราเท่ากับ 25 โวลต์ มีความถี่เชิงมุมก็คือเจ้าโอเมก้านะคะเท่ากับ 25 เรเดียนต่อวินาที จงหาสมการความต่างศักย์ ที่เปลี่ยนแปลงตามเวลา นะคะให้หาค่าแล้วก็หาความถี่ คุณครูพาหาตัวแรกก่อนก็คือสมการ เราก็จะได้ออกมาเป็น v เท่ากับ v 0 sin โอเมก้า t นะคะเราก็จะได้ สมการใดๆเนาะ v ใดๆเท่ากับ v 0 sin 25 t นี่คือสมการนะคะเขาให้หาคาบ แล้วก็แทนโอเมก้าเท่ากับ2พายส่วน t นะคะ เด็กๆก็ลองหาคาบออกมาก็คือ2พายส่วนโอเมก้า ให้พวกเราไปคิดต่อนะคะแล้วก็หาความถี่ออกมา f เท่ากับ อย่าลืมหน่วยเนาะ f เท่ากับ1ส่วน t แล้วพวกเราก็หา f ออกมาว่ามีค่า กี่เฮิรตซ์นะคะสำหรับข้อที่ 14ทีนี้นะคะเด็กๆจะเห็นนะคะเราก็จะรู้แล้วว่า ฟังก์ชันที่ขึ้นกับเวลาไม่ว่าจะเป็นความต่างศักย์แล้วก็กระแสไฟฟ้า เราจะเห็นว่ามันเป็นฟังก์ชันไซน์ใช่ไหมคะเขาแทนด้วย v เท่ากับ v 0 sin โอเมก้า t i เท่ากับ i 0 sin โอเมก้า t นะคะมันจะอยู่ในฟังก์ชันของเวลา เราจะพบว่าเฟสของทั้งคู่นะคะเขาจะมีเฟสตรงกัน เนาะแล้วทำไมตรงนี้ต้องเขียนเป็น i ตัวเล็ก นะคะ i ตัวเล็กนี้คุณครูแทนให้อยู่ในรูปของ ขึ้นกับเวลานะคะมันจะเปลี่ยนแปลงค่าจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ v 0กับ i 0ตรงนี้มันก็คือจุดที่ max ที่สุด นะคะ แทนตรงนี้ก็คือเป็น v 0นั่นเอง นะคะอันนี้ก็จะเป็น i 0ลบ v 0ก็ลบ i 0แล้วแต่ตำราว่าเขาจะเขียนเป็น max หรือว่าจะเขียนเป็น0แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเราจะพบว่าการเปลี่ยนค่าที่ขึ้นกับเวลานะคะ แล้วก็ความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้าสลับเนี่ย มันก็ขึ้นกับเวลาเหมือนกัน ใช่ไหมคะ มันเลยทำให้กำลังคือเจ้า P มันก็ขึ้นกับเวลาด้วยเหมือนกันนะคะ เราหา P เท่ากับ I คูณ V นะคะ I ของเราคือ I max I 0 sin omega t V ก็คือ V 0 sin omega t หรือเป็น V max sin omega t ก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียนแบบนี้ให้แล้วกันเนาะ P เท่ากับ I คูณ V นะคะ โดยที่ I คือ I 0 sin omega t แล้วจับมาคูณกับ V คือ V 0 sin omega t นะคะ พอหนูจับ2อันมาคูณกันใช่ไหม sin ก็จะกลายเป็น sin กำลัง2โอเมก้า t เราจะพบว่า เพราะฉะนั้น P ของเราก็จะเท่ากับ P max หรือ P 0 sin กำลัง2โอเมก้า t ดังนั้น P 0นะคะ ก็เลยหาได้จาก I 0คูณ V 0หรือ I 0กำลัง2คูณ R นะคะ หรือ V 0กำลัง2หารด้วย R นี่ก็คือค่าของกำลังสูงสุด กำลังไฟฟ้าสูงสุดของเจ้าไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเองนะคะ ในลักษณะนี้เนาะเรานะคะพบแล้วว่าทั้งกระแสไฟฟ้าแล้วก็ความต่างศักย์ของไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ ค่าเหล่านี้มันจะต้องถูกระบุหรือถูกวัดให้เป็นค่าคงตัวค่าคงที่ เช่น ความต่างศักย์ที่เราใช้ในบ้านเรือนเนี่ย มันจะอยู่ที่ 230 โวลต์นะ 220 โวลต์นะคะ ซึ่งการวัดหรือระบุค่าเหล่านี้มันใช้เทียบกับค่าไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งเราเรียกเขาว่าเป็นค่ายังผล หรือ effective value นะคะ หรือเป็นค่าที่วัดได้จากค่ามิเตอร์ ค่าเหล่านี้นะคะ มันจะเป็นค่าที่เราเรียกว่า ค่าเฉลี่ยแบบรากที่2ของกำลังสองเฉลี่ย นะคะกำลังสองเฉลี่ย หรือ root mean square ก็คือ RMS หรือว่าค่า RMS นั่นเองนะคะ แล้วเราหาจากยังไง เช่นนะคะ ค่ากระแส ไฟฟ้า RMS ตัวนี้นะคะ เราจะหาจาก root mean square ใช่ไหมคะ เวลาเราทำ เราต้องแปลงจากหลังไปหน้า โดยที่หนูจะต้องหา I ของแต่ละตัวมาบวกยกกำลังสองก่อน ใส่ square root square คือยกกำลังสองก่อนนะคะ มีกี่ตัว จะมาบวกกัน ไปเรื่อยๆ มีกี่ตัวบวกกันไปเรื่อยๆ แล้วนำมาหาค่าเฉลี่ยค่ะ ค่าเฉลี่ยคือหารด้วยจำนวนทั้งหมด จากนั้นเด็กๆค่อยใส่ square root นี่คือคำว่า root mean square แปลจากหลังไปหน้า square คือยกกำลังสอง mean คือค่าเฉลี่ย r ก็คือ root ค่อยใส่ square root เราก็เลยเขียนเป็นสัญลักษณ์นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ค่าเฉลี่ยก็คือใส่บาร์ข้างบน แล้วก็ใส่ root ให้เขานะคะ พิจารณาจากอะไร นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูเอาให้ดูก่อนว่า เขาจะมีตัววัดมิเตอร์ใช่ไหมเอ่ยนะคะ ทีนี้เพื่อทำให้ v กับ i เนี่ยเขาเป็นค่าคงตัว เราก็เลยจะต้องหาจาก root mean square หรือ RMS ที่เราเรียกว่าเป็นค่ายังผล นะคะ โดยการออกแบบมิเตอร์วัดได้เราเรียกว่าเป็นค่ามิเตอร์ตัวนี้ เนาะ ซึ่งค่าที่เราอ่านได้ตามบ้านเรือนเนี่ย มีค่าเท่ากับ 220 โวลต์ใช่ไหม มันคือค่า VRMS นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราหายังไงนะคะ เอาตัวแรกก่อนเนาะ คือเจ้ากระแส ไฟฟ้าปกติคือ I เท่ากับ I 0 sin โอเมก้า t เราจับเขามายกกำลังสองค่ะ เราจับเขามายกกำลังสอง แล้วนำไปเขียนเป็นกราฟ จะได้ออกมาในกราฟนี้ นะคะ โดยทำไมเราไม่หาค่าเฉลี่ยทั่วไป เนื่องจากถ้าหนูหาค่าเฉลี่ยทั่วไปใช่ไหมคะ เราจะพบว่าค่าเฉลี่ยเขาจะมีค่าเป็น0ข้างบนก็มีค่ามากสุด ข้างล่างก็เป็นลบมากสุด เฉลี่ยก็เลยต้องเฉลี่ยตรงกลาง เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องทำการยกกำลังสองให้เขาก่อน นะคะ ยกกำลังสองให้เขาก่อน จากนั้นนะคะ เราก็ค่อยหาค่าเฉลี่ยหลักการง่ายๆนะคะ โดยการเอาเขามาหาร 2 ก็คือ i กำลังสอง i 0กำลังสองแล้วหาร 2 ค่าเฉลี่ยเขาก็จะเป็นค่ากลางตรงนี้นะคะ นี่ก็คือค่าเฉลี่ยของกระแสไฟฟ้ายกกำลังสองนะคะ ทีนี้เราพบว่าถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ยของเขา ก็จะกลายเป็นเอายกกำลังสองก่อนเนาะ ก็จะกลายเป็น i 0กำลังสองหาร2 แต่เราอยากได้แค่ i ตัวเดียว ใช่ไหมคะ เราก็ทำการใส่ square root ให้เขา มันก็จะออกค่ามาเป็นค่าของ I RMS I RMS ก็หาได้จากเอา I สูงสุดหารด้วย square root 2 ในทำนองเดียวกันค่ะ ค่าความต่างศักย์ RMS หรือ VRMS ก็หาได้จาก V0 หารด้วย square root 2 นั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ เรากลับมาดูตัวอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้น VRMS ของเรา ก็จะอยู่ที่ V0 หาร square root 2 หรือความต่างศักย์สูงสุดหาร square root 2 แต่นะคะ ไอ้ค่าที่ได้จากมิเตอร์เนี่ย มันคือค่า RMS เราอยากได้ Vmax หนูก็แค่ย้ายข้างสมการเขาออกมา ก็จะกลายเป็น Vmax ออกมาให้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอยกตัวอย่างในชีตเพิ่มเติมให้พวกเรานะคะ เขาบอกว่าจงหาค่ากระแสไฟฟ้าสูงสุดหรือ I0 ของเรา เมื่อแอมมิเตอร์กระแสสลับวัดค่ากระแสไฟฟ้าได้ 24 มิลลิแอมแปร์นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็น IRMS ละ 24 มิลลิแอมแปร์นะคะ เราก็รู้ว่า IRMS มีค่าเท่ากับ I สูงสุดหารด้วย square root 2 เพราะฉะนั้น I สูงสุดก็เท่ากับ IRMS คูณกับ root 2 นะคะ เราก็จะได้ I สูงสุด IRMS คือ 24 คุณครูติดไว้เป็นมิลลิแอมแปร์ละกันนะคะ คูณด้วย root 2 root 2 ประมาณ 1.414 ก็หา I 0 ออกมานะคะ แทนค่าเลยนะคะ I 0 ของเรา กดพร้อมกันเนาะนะคะ จะได้เป็น 24 คูณ 1.414 ก็อยู่ที่ประมาณ 33.94 มิลลิแอมแปร์นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ตัวอย่างข้อที่ 18 นะคะ ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ ถ้าความต่างศักย์ของแหล่งกำเนิดกับเวลาเป็นอย่างนี้ ตามความสัมพันธ์นี้นะคะเราก็จะได้ว่า v เท่ากับ v 0 sin โอเมก้า t เขาให้หาอะไร เขาให้หาค่ายังผลของความต่างศักย์ นะคะ ซึ่งค่ายังผลตัวนี้ก็คือเขาให้หา VRMS ว่าเท่ากับเท่าไหร่ และความถี่ก็คือ F เท่ากับเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ เรารู้ว่า จากโจทย์ V 0เราเท่ากับ 20 โวลต์นะคะ เราสามารถหา VRMS ได้ก็คือเอา V 0หารด้วย square root 2เพราะฉะนั้น VRMS เท่ากับ V 0หาร root 2ก็จะประมาณ 1.414 เราก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ ก็คือ 20 หาร 1.414 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 14.14 โวลต์นะคะ ยังไม่หมด เขาให้หาความถี่ หา เจ้า F ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เรารู้ว่าโอเมก้าเท่ากับ 2 พาย f เราทราบโอเมก้าคือ 314 เท่ากับ 2 พายคูณ f เพราะฉะนั้น f ของเราเท่ากับ 314 หารด้วย 2 พาย นะคะ ก็คือ 314 หาร 2 คูณ 3.14 พวกเราก็แทนค่าออกมา เนาะ 314 หาร 2 หาร 3.14 ก็จะได้ออกมาอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์นะคะ นี่ก็คือตัวอย่างในการคำนวณก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ